เราตั้งเสาไว้ไง
อ๋อ
เราก็ต้องสร้างรูป ไว้ นามมันทำไปที่หลัง สร้างรูปปั๊บนามก็เกิด คือพลังงานก็เพิ่มไปที่รูป มันก็ไปที่บริเวณแถวนั้นนะ
อ้าว
ใครรับได้ก็รับไงเปิดเครื่องปั๊บโอ้มาแล้ว
นี่ไงหนูกำลังจะบอกว่าทุกครั้ง
โดยโดยโดยเฉพาะวิญญาณ
โอ้โห
แต่มนุษย์เนี่ยได้เป็นบางคน
งั้นทุกครั้งที่คิมบัวไซโยกหรือตามรอยเนี่ยปุ๊บหนูเปิดเนี่ย หนูเป็นตัวจะกระจายคลื่น
ถูก
แต่ต้นบุญก็จะเป็นหลวงตาแล้วก็น้องๆคิมกับน้องๆคุณพระ
ถูก เรามีส่วน คือถ้าเราสวดพร้อมกับเขาเราเรามีส่วนใน ในคลื่นเหล่านั้น เรามีพวกในคลื่นเหล่านั้น พวกเรามันจะเวียนว่ายตายเกิดจะตลอดเวลา ข้างบนมั่งลงข้างล่างมาโน่นนี่นั่นเวลาเราสวดมันก็ไปตามคลื่นพวกนี้
โอ้ อย่างนั้นวันนี้การกระจายบุญอย่างง่ายๆเลยหนูก็ก็แชร์ของไซโยกหนูก็แชร์ของวัดถ้ำ ก็แชร์ของตามรอยสิ
คิด สาธุถ้าคิดออก
โอ
ถ้าคิดไม่ออกก็นั่งซื่อบื้อแหละ
้ กด กดไลค์กดแชร์กด subscribe แจ้งเตือนทุกครั้งนะเจ้าคะอย่างนี้เลยนะ
โอ้นั่นยิ่งได้บุญหนักเข้าไปอีก ถ้าไม่รู้ก็
สาธุ
ไม่ได้
อืม แล้วมันมีหลายสาขาหนูเลือกสาขาไหนดีอะคะ
ทุกสาขาเหมือนกัน
สาธุ ทุกสาขาเหมือนกันเพราะต้นตอคือหลวงตาและหลวงปู่อย่างนี้ใช่ไหมคะ
เหมือนกัน ต้นตอคือหลวงพ่อ <laughs> ไม่ใช่หลวงตา
อ่า หลวงพ่อ
ต้นตอมาจากท่าน
สิ่งหนึ่งที่หนูแอบสงสัยเลยค่ะคือทำไมหลวงตาไม่เคยยกความดีให้ตัวเองเลยอะคะชอบยกให้หลวงปู่อย่างเดียวเลยอะ
โอ้โห มัน ไม่มีท่าน ก็ไม่มีเรา ไม่มีหลวงพ่อก็ไม่มีเราไง
เอ๊ะอย่างวันนี้ถ้าหนูอยากเจริญขึ้นถ้าหนูไม่มีหลวงตาก็ไม่มีหนูในวันนี้ก็ได้เหมือนกันเอา
ไม่ใช่ หลวงปู่ดีกว่า ห้าจี อ่ะ จะไปเอา หนึ่งจี ทำไมล่ะ
หลวงตาไม่รู้หรอกว่าตัวเองอะ ยิ่งกว่า ห้าจี
ห้า
เพราะ
ห้า ห้าจี ดีกว่า
หลวงตาเอา ห้าจี มาไว้กับตัวเองแล้วหลวงตามีอีกหนึ่งถ้าหนูเอาหลวงปู่กับหลวงตาหนูได้
โอ้นี่ฉลาดขึ้นนะเนี่ย
หกจี
แสดงเป็น หกจี เนี่ยนะโอ้นี่เพิ่ง
ห้าบวกหนึ่งเท่ากับหกเจ้าค่ะ
เพิ่งฉลาดนี่เหรอ
อ้าว นี่หลวงตา ไม่ได้ว่าหนูใช่ไหมคะ
เปล่า
โอเค
ไม่ได้ว่า
อ๋อว่าตุ นั่นหมายความว่า อย่าคิดถึงอ่าเขาเรียกว่าถ้าเรามีครูบาอาจารย์ที่ดีนึกถึงทั้งหลวงปู่และหลวงตาเราน้อมกำลังของทั้งสององค์มาที่เรา
ใช่
แต่ที่สำคัญที่สุดอย่าลืมหลวงปู่และหลวงตา
ใช่
ค่ะ โอ้สาธุ
นึกถึงท่าน แล้วก็อธิษฐานผู้ที่เกี่ยวข้องกับท่าน
ค่ะ
ด้วย เพราะเหตุไร ผู้ที่เกี่ยวข้องกับท่าน โอ้โหโคตรเยอะเลย
ค่ะ
ประมาณไม่ได้ไม่รู้วันนี้ใครปรารถนาเป็น
อืม
ผู้เจ้า ก็คือพวกท่านนะ
โอ้
คือต้องรอท่านนะ ใช่ไหมเออ ลองคิดดูมันเยอะขนาดไหนอ่ะ
อืมอยากจะ
จับ จับท่านว่าจับข้าวองค์เดียวเนี่ย ไม่มีองค์ไหนไม่มาหรอกท่านบอก
โอ้ กำลังจะอยากถามหลวงตาว่าอยากฉลาดในการอธิษฐานแล้วหลวงตาก็บอกว่าจับข้าองค์เดียวอ่ะก็พอแล้ว
พอ ถูก
แต่ว่าเมื่อกี้หลวงตาบอกแล้วว่าหลวงตากับหลวงปู่บวกกันเป็น หกจี หนูไม่มีทางจับหลวงปู่องค์เดียวแน่นอนเลย
ถ้า ถ้ามาอีก โอ้โหมันไม่รู้กี่จีแล้ว
พอเถอะค่ะ แค่นี้วิ่งไม่ทันแล้วเจ้าค่ะ หลวงตาคะพอหลวงตาพูดถึงตรงนี้ค่ะ มันนึกถึงการปฏิบัติอย่างหนึ่ง หลายๆครั้งเนี่ยที่หนูสวดมนต์แล้วหนูเห็นเพื่อนๆที่สวดอะค่ะบางคนเขาเปลี่ยนไป สายตาเย็นขึ้น ดูเยือกเย็นกริกิริยาเยือกเย็นขึ้นตรงนี้มันเกิดจากอะไรอะคะหลวงตา
มันเกิดจาก ความเปลี่ยนแปลง
อืม
สวดแล้วต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองนะ ถ้าสวดแล้วไม่เปลี่ยนแปลงก็อย่าไปสวดเลยดีกว่า
ค่ะ อ้าว
เอาหลวงพ่อท่านท่านสวดแล้วดีก็ต้องสวด ถ้าสวดแล้วไม่ดีไปสวดทำไมไม่ประโยชน์อะไร เสียเวลาเปล่าๆ จริงไหม เออสวดยังอยู่เหมือนเดิมอ่ะ แล้วมันได้อะไร
มันมีคนที่
มันก็ได้สวดนะ
มีคนที่สวดแล้วเหมือนเดิมด้วยเหรอคะ
มันก็มีอยู่นะ
อืมแต่น้อยใช่ไหมคะ
มีอยู่
ค่ะ แต่เท่าที่หนูเห็นเนี่ยหลายๆคน เย็นขึ้นคำพูดเย็นขึ้นสายตาเย็นขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้อย่างนั้นสาธุด้วย แสงได้ผลนะอย่าเลิกกันแล้วกัน
ค่ะโดยเฉพาะคนที่ติดตามหลวงตาหลายๆคนเลยนะคะขอชื่นชมเลย
จริงเหรอ
ใช่ หลวงตามองเห็นอย่างที่หนูเห็นหรือเปล่าเจ้าคะ
มองไม่เห็นอะไรเลยเห็นแต่ตัวเอง
ไม่พูดให้เขามีกำลังใจสักหน่อย นะคะ ค่ะ หลวงตาสำหรับหลวงตาแล้วเนี่ยคนที่ เหมือนพัฒนาขึ้นในสายตาหลวงตาต้องเป็นยังไงคะ
คนที่พัฒนาขึ้นคือคนไม่ไม่เอาเรื่อง เรื่องไม่ได้เรื่องเข้ามาหาตัวเอง ไม่นำเรื่องออกแล้วมานำเรื่องเข้า
เอา อ๋อ
เพราะมันไม่มีประโยชน์
เพราะมันไม่ใช่เรื่องเรา
มันไม่มีประโยชน์เลย
ค่ะ
อยู่กับพระมีประโยชน์ไหม
มีเจ้าค่ะ
มันมีกันนะโมพุทธายะ ก็กินนอนสวดมนต์ไงมีประโยชน์ไหม
มีค่ะ
ก็มีก็ทำไปที่
ค่ะ อ๋อ ถ้าพัฒนาขึ้นเราจะไม่พูดเรื่องไม่ดีของใคร
อย่าว่าจะพูดแล้วคิดยังไม่คิดเลย
โอ้ย
ตัดไม่แต่ทั้งความคิดด้วย
อันนั้นโสดาบันแล้วหรือเปล่าคะหลวงตา
ไม่ยังดันอยู่เลย
ดัน
ดันทุลัง
เจ้าค่ะ แสดงว่าคนที่พัฒนาขึ้นเนี่ย ก็น่าจะเป็นทรงคล้ายๆของคนที่ไม่ยอมขุ่นใจกับเรื่องอะไรง่ายๆ
ถูกฮะ
สาธุค่ะ
ก่อนจะไม่ขุ่นใจก็คือกายไม่ขุ่นก่อนนะ
อืม
ไม่มีกิริยาทางกาย กายก็คือ
นิ่ง
วจี
วจีคำพูด
เออ กายกรรม
กายกรรมการกระทำ
การกระทำคำพูดนะไม่มี ได้ข้างนอกแล้ว เหลือข้างในนะ
อย่างนี้หนูกับนโมต้องฝึกอีกเยอะเลยเจ้าค่ะ
เอาก็ ถ้าโดนปั๊บก็นะโมพุทธายะกับคลื่นก็เปลี่ยนแล้วไง
ค่ะ
แต่ไม่หลวงปู่ช่วยหนูด้วยอะไรประมาณนี้
หลวงปู่ หนูอยากเป็นคนดี
อยากเป็นคนดี หนูจะไม่คิดอีกแล้วประมาณนั้นนะ
ส่วนใหญ่ทุกคนอยากมีชีวิตที่ดีสวดมนต์ยังไงให้ชีวิตมันไม่แย่คะหลวงตา
สวดมนต์บ่อยๆแผ่บ่อยๆอืมอารมณ์เสียครับ เปลี่ยนบ่อยๆเปลี่ยนให้ไว
อืม
อารมณ์เสียจากใครก็ได้ตาหูจมูกลิ้นกาย
ค่ะ
จากโทรศัพท์ก็ได้
ค่ะ
ก็ปิดมันก็เปลี่ยนเปลี่ยนอารมณ์
โอ้
หันมาอยู่กับพระหันมาอยู่กับบทสวด
เปลี่ยนอารมณ์อย่างนั้นความหมายของชีวิตที่ดีนี้ก็คือชีวิตที่เราไม่ได้รู้สึกแย่ได้ยาวนานแค่นี้เอง
ใช่ ใช่เราปิดก่อนนะ
อ๋อเบนก่อนปิดก่อนหนีก่อน
ไม่ ไม่ ไม่ปิดไม่ได้ไม่เบนไม่ได้มันยาว
ค่ะ
มันยาวยาวโอ้ไปหลายเดือน
อืมอืม
แค่อารมณ์นิดหน่อยเนี่ยนะเอ้ยด่ากูทำไมวะ กูทำอะไรให้มันวะคิดไปแล้วคิดย้อนไปเจอกันมันมันมีอะไรโอ้ยาวเลย
ค่ะ โอ้
โอ้โหกลัวจะรู้โอ้
เสียเวลามาก
เสียเวลาเป็น บางคนเป็นเดือน
แล้วคิดนี่คือคิดเรื่องเขาทั้งนั้นเลยอ่ะ
เรื่องเขาว่าเด เพราะเพราะมันว่าเราไง
อืม งั้นแสดงว่าจริงๆชีวิตเนี่ยไม่ต้องไปทำความเข้าใจว่าเขาจะเป็นยังไง
มันจะโอ้โหอย่าไปทำเลย
แค่กลับมาทำใจของเราให้ไม่เว่นเวอร์เพอเจอร์ก็พอเนาะหลวงตา
แค่ทำใจเรานี่ก็แย่แล้วล่ะ
ค่ะ
<laughs> ยังไม่ทำใจคนอื่นก็อีก
ส่วนใหญ่อะลืมทำใจตัวเองแต่จะไปจัดการคนอื่นอย่างเดียวเลยเจ้าค่ะ
ธรรมะอยู่ตรงนี้นะที่เห็นชัดๆนะ
สาธุ
ธรรมะเนี่ย
ธรรมะอยู่ตรงนี้
มันเป็นธรรมชาติ ตรงนี้เนี่ยคือความเบา
ความเบา
ความเบามันจะเบามันก็ต้องทำก่อน
ค่ะ
มันต้องห่างจากความ ความหนัก
อืม
มันหนักใจอะโอ้มันหนัก เคยหนักใจไหม โอ้โหนอนก็ไม่ได้กินก็ไม่ได้มันหนัก
เคย
กายหน้าผากแล้วมือก็กายแล้วเท้าก็กายแล้วยังหนักอยู่เลย
อืม อืม
งุนง่านนู่นนั่นนะคือหนักละหนักใจ
อืม อืม
ไม่มีใครไม่มีใครนั่นเลยไม่มีใครตีไม่มีใครกระทืบเลย
ค่ะ
ยังหนักใจอยู่นั่นน่ะ
โอ้
ใช่ไหม
จริง เพราะ
ถ้าเบาล่ะ ถ้าเบาใจล่ะ
มันก็เบา
ก็เบาอยู่ที่ไหนกูก็ยิ้มสบายนอนก็สบายกินก็สบาย ก็มันเบาไง
ค่ะ
จะเอาอะไรล่ะ
ก็ ก็เอาเบาสิเจ้าค่ะ
ถูกแล้วล่ะ
คือพอหลวงตาคิดเนี่ย ทุกครั้งที่หนูก่ายหน้าผากอะ มันคิดออกเลยว่า โอ้ ถ้าไม่คิดก็ไม่หนัก ทุกครั้งที่เราพังเพราะความคิดเราอย่างเดียวเลย
ใช่ ธรรมชาติเห็นชัดๆน่ะธรรมะไม่ใช่ลึก ไม่ใช่ขุดหลุมลงไป
ค่ะ
ไม่ใช่คิดไปคิดมาอะไรกันนักหนาแล้วนี่เห็นชัดๆนี่แหละ มนุษย์ในยุคนี้นี่เห็นชัดเลย
อืมค่ะ
ว่าตายแล้วไปไหน
ก็
อ้าวก็ถูกเราเราเราเห็นอยู่แล้วไง
น่าจะจะวุ่นวายเว่นเวอร์ ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
นี่คือธรรมชาติคือธรรมะจริงๆนะ
อืม
แล้วเราจะเป็นอย่างเขาเหรอ
ไม่เจ้าค่ะ
เราเป็นเดี๋ยวเราก็เป็นโรคมั่งเดี๋ยวก็หงุดหงิดมั่งเดี๋ยวก็คนน้นว่านี่คนนี้ว่าเดี๋ยวก็ไปว่าเขา ชีวิตอยู่อย่างเงี้ยเนี่ยยุคเนี้ย
ค่ะ คนเราทุกคนมีความคิดมีความหนักใจ หนูว่านะ แต่ถ้าคนที่รู้จักทำใจเนี่ย
ถูก
ความเบาใจจะเข้ามาเบียดขึ้นเยอะมากเลยนะเจ้าค่ะ
ถูกต้อง
อืม
ทำใจ ไม่ใช่ไปกินยาทำใจนะ ต้องสวดมนต์
สวดมนต์
ให้จิตอยู่กับ ตัวเองอยู่กับพระนี่แหละ
สวดมนต์เพื่อประคองใจให้อยู่กับคลื่นแห่งพลังงานความดี
ที่ดีอยู่ในโลกเนี่ยมันจะมาหาเราหมดอ่ะ
ตั้งแต่หลวงตาเจอหลวงปู่เนี่ย มีวันไหนที่เผลอลืมหงุดหงิดบ้างไหมคะ
มันก็อยู่นี่เดี๋ยวนี้ก็หงุดหงิดอยู่นะ
อ้าว
แต่มันไม่เร็วแต่มันไม่ได้ ต้องกายหน้าผากเป็นวันว่าไม่ถึงขนาดนั้น
สุดท้ายแล้วอารมณ์แย่ๆเนี่ยเป็นเรื่องปกติ
ผมไม่มีใครไม่มีหรอกมีทุกคนแหละ
ค่ะ แต่ที่หลวงตาดีผิดปกติเพราะหลวงตาเนี่ย
ก็เปลี่ยนไง
เปลี่ยนได้ไว
ไอ้ช่างมันเถอะ ช่างมันจะว่าเราก็ช่างมันเถอะ มันก็เราอยู่กันไม่นานก็ตายจากกันไปแล้ว ถ้าเราไปหงุดหงิดเราก็ทำร้ายอันตรายเรา ถ้าเราไปปะทะเดี๋ยวก็ไปเจอกันข้างหน้าอีก ไปด่ากันอีกเสียเวลาอีกโอ้ย กูจะมาแก้ไขอีก ลำบาก
อืม
งั้นจะไปทำทุกวันนี้ก็ แก้ไขตัวเองก็จะแย่แล้วนะตุ
ค่ะ อย่างนั้นหลายๆคนเนี่ยเผลอไม่รู้ตัวว่าใช้เวลาแบบเสียเวลา
เสียเวลานะ
ค่ะ ใช้เวลาให้มีประโยชน์สำหรับสำหรับหลวงตาเนี่ย
ถูกฮะ ลมหายใจเป็นผู้เป็นเป็นประโยชน์มากเลยท่านบอก เราถึงทำลมหายใจให้ไปอยู่กับพระไง อยู่กับบุญ บุญไม่ได้ ไม่ได้ยากถึงขนาดตั้งโอ้ย ตาหูจมูกลิ้นกายรูปรสกลิ่นเสียงมันก็เป็นบุญไปแล้ว ถ้าเราอยากทำให้เป็นบุญใช่ไหม
ครับ
ยกเว้นไม่อยากทำมันแหละ
<chuckles> ก็คืออยากทำนะครับหลวงตา แต่ว่าบางทีมันก็เผลอลืมไป
มันก็ ไม่นานนะ
อืม
ถ้าเราทำจริงๆไม่นาน
ครับ
มันจะไม่นานมันจะเผลอไม่นาน เพราะอารมณ์พวกนั้นเนี่ยมันไม่ได้สบายเหมือนอารมณ์บุญไง
อืม
มันไม่มันมันไม่สุขเหมือนอารมณ์ที่สบายแล้วมีความเบาไง
ครับ
เพราะเราสวดมนต์ทุกวันเนี่ย
คืออ๋อ คืออย่างใจคนเราเนี่ยครับหลวงตา พอมันได้ไปเจอสิ่งที่มันสบายที่สุด
มันจะรับไหมสิ่งที่ไม่สบาย
อืม
มันรู้นะแต่มันไม่รับเข้าใจไหม
ครับ อืม
มันรู้รู้อยู่
ครับ
จะไม่ต่อมันนะ
จะไม่ต่อ
ใช่ เพราะมันไม่สบาย
อืม
มันป่วยอะ
ครับ คือเหมือนว่าบางครั้งเราสวดมนต์จนมัน มันเบา เราสัมผัสความเบาได้สักครั้งหนึ่งเนี่ยหลวงตา แต่ว่าเราเคยชินกับความสุขทางโลก เช่นว่าเราไปดูหนังฟังเพลงแล้วมันเพลิดเพลิน พอมาเปรียบเทียบกันเนี่ย มัน มันคนละอย่างเลยอะ
คนละเรื่องฮะเพราะความเพลิดเพลินในโลกเนี่ยมันต่อไปเรื่อยๆไง
ครับ
มันต่อเรื่องโลกไปเรื่อยๆไง
อืม
เรื่องโลกเนี่ยมันก็จะมีอะไรหลายๆอย่างแทรก
ครับ
แต่ความเบาเนี่ยมันก็มีแทรกเหมือนกัน
อืม
แทรกคือ พัฒนาจิตขึ้นไปเรื่อยๆไง
อ๋อ ถึงว่าเวลาที่เราไปเพลิดเพลินทางโลกนาน ๆ เนี่ยครับหลวงตา เราก็กลับมาคิดถึงความสุขตอนที่เรานั่งสวดมนต์
ใช่
อืม
ถ้าเรานั่งสวดมนต์ต่อไปแล้วความสุขเนี่ย มันก็จะละเอียดขึ้นไปเรื่อยๆเหมือนกับ ทางโลกเหมือนกัน
ครับ แต่ใหม่ ๆ เนี่ยมันจะสู้กันยากหลวงตา เพราะว่า เฮ้ย พอสวดมนต์เสร็จก็ <tsk> ใจก็อยากไปดูยูทูบแล้ว อะไรอย่างเงี้ยครับ
ถูก
อืม
มันยากตรงที่ฐานนี่แหละท่านบอก ยากตรงแรกๆที่เราจะสร้างให้มีฐานนี่แหละ
แรกๆ ครับ
แต่ถ้าเราอยู่กับตัวเอง จนมีฐานแล้วเนี่ยออกไปไหนก็ได้ท่านบอก
พอมีฐานแล้วก็สบายแล้ว
ไปไหนก็ได้ทำอะไรก็ได้
ครับ อืม
มันเหนือแล้วฮะ
ใหม่ ๆ คือต้องอดทนก่อน
โอ้ต้องทนอย่างหนักเลยฮะ
ครับ
ทนทำความดีอย่างหนักเลยฮะ
อ๋อ
ทนอารมณ์เสียจากสิ่งแวดล้อมนะเพราะเราไปอยู่กับคนนะ
อืม
เราอยู่กับคนไม่ได้อยู่กับใครไม่ได้ฮะ
เพราะยังไงเราก็ต้องเจอคน
ถูก มันต้องอาศัยกันไง
ครับ
เราเกิดแล้วยังเกิดกับคนเลยฮะ
อืม
<laughs> เราไม่ได้เกิดจาก รูโน่นรูนี่เนี่ยใช่ไหมเกิดจากคนนะ
<chuckles> ครับ อืม
เพราะนั้นเราต้องอยู่กับคนนะ
พอมันคนหนัก ๆ มันก็
ใช่
<chuckles>
อยู่กับใครก็ได้
ครับ
แต่อารมณ์เราอยู่กับพระไง
อ้อ ไม่ว่าเราจะอยู่ไหน อยู่กับใคร
เราก็จะอยู่กับพระไง
จิตเราอยู่กับพระ
เผลอๆเราคลื่นของพระที่มาที่เราเนี่ยไปให้คนได้ด้วย
อืม
ไปให้คนไปให้วิญญาณได้ด้วย คนนี่แหละจะเลี้ยงเรา
อืม ครับ
ไม่ใช่ใคร
เพราะคนเหล่านั้นก็ทำให้เรามีธรรมะ
ถูก
ทำให้เราเข้าใจธรรมะในคนรอบข้างเรา
ถูก คนเหล่านั้นก็คือผีอนาคตเนี่ย
แล้วก็จะมาช่วยเราในอนาคต
ถูก
อืม
แล้วมันก็จะบอกต่อไป
บอกให้มาทำบุญหรือมาช่วยเหลือคนเนี้ยนะ
ถูก
โอ้โฮ นักธุรกิจบุญเป็นยังไงครับหลวงตา?
นักธุรกิจคือ จิตเป็นบุญคือ บันทึกตลอดเวลา ที่ ตาหูจมูกลิ้นกาย สัมผัสรูปรสกลิ่นเสียง
อืม
แม้แต่เสียงเพลงเนี่ยยังต้องคิดเลย
ยังต้องคิดให้เป็น
ใช่
บุญ
ใช่ เสียงเพลงนะ พิจารณาแล้วเพลงเนี่ยมันดังเพราะเหตุไร
ครับ โอ้
ใช่ไหมล่ะเออ
อืม
เราฟังปั๊บเนี่ยเพลงใหม่ๆเนี่ยเราจะรู้เลยนี่ดังแน่นอน
<chuckles> อืม ครับ
อืมใช่ไหมเออ
ครับโอ้ เพลงนี้มัน <tsk> มีแววมีแวว
มันเก่งมากเลยคน มันคนแต่งมันเก่งมากเลย
อืม <chuckles>
โมทนาสาธุกับมันเก่งฮะ
ครับ แล้ว
ทหารมาสวดมนต์มันจะดีกว่านี้อีก
โอ้โฮ อย่างนัก อย่างธุรกิจนะครับหลวงตา มันก็มีบาง บางอย่างกำไรเยอะ กำไรน้อย กำไรมาก อย่างธุรกิจบุญแบบไหนที่ กำไรเยอะสุด ๆ
โอ้ตลอดเวลาทั้ง หลับทั้งตื่นเพราะบุญมันคือความสว่าง
ครับ
เวลาตายเราเวลาออกจากร่างเนี่ย มันก็กอกับบุญที่เราทำในโลกมนุษย์
อืม
ระยะเวลาของบุญ ตอนฝึกใหม่ๆเนี่ย ท่านให้ดูพวกนี้นะ
ครับ
บางคนเนี่ย สัพเพดูแล้วเนี่ยพวกกันเนี่ยนะ ในอดีตไม่ได้ทำบุญอะไรมาก เลยฮะวิมานมีอยู่กระดานแผ่นเดียว
ครับ อ๋อ พอรู้แล้ว
มีกระดานแผ่นเดียวเลยฮะ
<chuckles>
คือใช้ชีวิตปกติเหมือนคนธรรมดาแต่ไม่เคยทำบุญ เข้าใจเราเห็นทั่วไปเนี่ยคนไม่ทำบุญ
อืม เป็น กลาง ๆ
มีอ่ะ
ครับ อืม
ไม่ทำเลยก็มี
ครับ แต่ก็ไม่ได้ทำบาป
คือปฏิเสธเลยก็มีลองคิดดูตายไปแล้วไปเช็คดูแล้ว
อา ครับ สมถะดีนะครับ
เมื่อก่อนนี่
<chuckles>
โอ้ท่านให้เรียนทุกอย่างแหละ
ครับ
เดี๋ยวว่าสวดมนต์แล้วเป็นยังไงสวดแล้วรู้สึกยังไง
อืม
คนที่สวดอยู่แล้วให้ดูว่าเป็นยังไง
อ๋อ
ท่านว่าสวดมนต์เนี่ยมีวิมานทุกคนเนี่ย
ครับ
สวดมนต์นี่แหละ
อืม
ไม่ต้องไปทำทานหรอก บางคนบอกเอ้าเป็นไปได้ยังไงหลวงพ่อ
อืม
เองก็ไปดูดิท่านบอก
ครับ
เนี่ยเองที่สวดมนต์เนี่ยบางคนไม่ไม่ค่อยได้ทานนะแต่มีวิมานอยู่เออ
โอ้โฮ อย่างคนที่เขาบอกว่ามีวิมานเป็นกระดานแผ่นเดียว พอเขารู้แล้วเขาก็ไปเร่งทำ งี้เลยครับ
ถูกต้องเลยฮะ
หลวงปู่พิสูจน์ให้เห็นให้เชื่ออืม
ใช่ ประมาณนั่นแหละ
ครับ
มันก็เลย การบันทึกบุญเนี่ยมันก็เลยต้องส่งอารมณ์แห่งบุญนะ มันก็เลยเป็นนักธุรกิจบุญ
อ๋อ
มันทำได้ตอนที่มีชีวิตใช่ไหมล่ะ
ครับ
มีลมหายใจแค่นั้น
อืม
ตายแล้วก็กลับทันทีเลย ตายแล้วก็กอกลับเลย
อ้อ ครับ
บุญที่ทำในโลกมันก็หมดนะอย่างเราเป็นเทวดามันก็หมดลงเรื่อยๆเรื่อยๆ
อืม ครับ
ใช่ไหม
ครับ
อ่ะแล้วหมดแล้วก็มาเกิดไหม
<chuckles>
เกิด
ครับ
แล้วก็มาทำต่อ
อ้อ